มาสูงพี่น้องไต้และพี่น้องไทยค่ะ มาพบงากันทางข่าวใจหนุ่มแทงปอกหนึ่ง มันในวันที่สิบหกเดือนธันวาคมสิบสอง สองแห่งเศร้าค่ะปีแล้วค่ะก็สองแห่งหนึ่งปักสิบสี่นี่ คำคำขึ้นในวัน พุธเนี่ยเนาะข้าวยาม ห้าโมงสามสิบนาทีค่ะในเมืองจึงไทย มาหบงากันทางข่าวใจหนุ่มแทงค่ะออกค่ะบนมันในก็ข่าวใจหนุ่มแต่มีสองหัวข้อข่าวมาเนพี่น้องปปันแห้ง เฮาค่ะก็จำกันแทงค่ะ หัวข้อข่าวที่หนึ่งซึกมานและ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เป็นปางตึกกันแทงตีเมืองยาง หัวข้อข่าวที่สอง อาร์ ซี เอส เอส ตั้งซุมอยหลี ปอทองเป็นปางตึกกันตั้งนำตู สี่ป่ออ่ำยอมสี่ปอก เอาครับ ก็อันตั้งสุดเนาะสำหรับพี่น้องค่ะเข้ามาโดยช่อง YouTube ค่ะใจหนุ่มจำพี่น้องค่ะตกใจในก็ กดติดตามใบปันค่ะเยาก็กดปันตีหิ่งทางกำหนึ่งพี่น้องแต้วค่ะตีไรหันข่าวอ่อนตั้งเปิ้นเมื่อรายการพดต่างข่าวค่ะ เอาค่ะก็ยินจมขอบใจถึงพี่น้องแต้วค่ะเตียนเข้ามากดแชร์กดไลค์เยาก็กดติดตามบัน ช่อง YouTube ค่ะใจหนุ่มอยู่กูก็ กูกวนค่ะ เอาค่ะเฮาเข้ามาต้อยหัวข้อข่าวที่หนึ่งอ่อนตั้งสุดปางตึกตีเมืองยาง ไหลมีแท่งนะฮะเนาะซึกมาแด่ซึก พี่น้องยางเขาเนี่ยเนาะ เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ค่ะ ซึกมันตั้งตับซุมหาอันอยู่อันอยู่ภายใต้ก้มกำโฮมตุ่มเชื้อจัดยาง เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ เป็นปางตึกกันแทงตีหิม แม่ ไหวนะฮะเนาะเมืองยางแหล่ภายซึกมันมีรองหมัดเจ็บกำพองในปางตึก เกี่ยวเลยลองปางตึกในเสเมื่อว่าวันที่สิบห้าเดือนธันวาคมสิบสอง สองแห่งเศร้าค่ะเลินเจงเหมือหนึ่งคำปีใต้สองแห่งหนึ่งปักสิบสี่นี้ ภายซึกมานปุนเผากว่าว่าเมื่อย่ามกลางในพ้องซึกมานตึกเฮ็ดสร้าง เกี่ยวเลยลองการอุปเปิงอยู่นั่นถูกตับซุ้มหา เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ปึดยื้อแหล่สองฝ่ายเลยเป็นปางตึกกันในปางตึกนั้นซึกมานมีรองหมัดเจ็บกำพองอยู่ว่าไหน นเลินทนทิพสองในก้อยตับซุ่มหา เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ป่นแปนนาลินน่ะ อันมักมันไว้ตีหิม แม่ไหวเส เจ้าหมัก เหยียบอำนั้นหมักผ่าอำนั้นหมักสอด ตึกซึกมันมีหาปอกอะมกตึกลักยื้อมีสี่ปอกไหนอะเลยหัน ซึกมานปืนผ่าไว้หนังไหน เกี่ยวเลยลองในเสียซึกมัน ปืนผ่าว่า เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ เป็นภายป้นแปนนาลินอันมักมันไว้เสพุดยื้อ ซึกมันอ่อนตั้งในอำไปหันมีภูมิผลพรภาย เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ตอบลาตีสื่อข่าว ว่าเส้งหือเนี่ยฮะเนาะ ภาย เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ แต่ยามลาดไว้ว่าซึกมันป้นแปนนาลินเสเขาต้งหนึ่งในนาตีตับซุมหา เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ในเซเวง ในเซตอนผาปุ่นห้าวแห้งมา กลางค่ำกลางขึ้นก็ซึกมันต้งหนึ่งมาหรือเก่าในเย้า ซึกมันและตับซุมหา เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ในแข่งแข่งการซึกกันตีเนเจตอนผาปุ่นเมืองยางห้าวแห้งไว้เลย อันซึกสองภายใกล้พุทธยื้อกันนั่นก็เป็นตีเนเจตอนผาปุ่นในเย้า เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่สองสองเศร้าสองเศร้าป่นมานั่น เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล ปืนเผากว่าว่านังหือในนาตี เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ กุ้มกำไว้ พอเตมีลองกัดเย็นนั่นน่ะเฮาซึกมานถอนตับออกในพื้นที่เซ็งเซ็งแล เฮาถอนตับเย้าหมดในปีสองแห่งเศร้า ปีเสียงในเย้าว่าไหน ใน ซุมยิบกองกลางเจ้าเคยลุกเพิ่นสิบซุมอันลงลายมือลิโคไม เอ็น ซี เอ ไว้นั่นน่ะป้าไว้ เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ซุมหนึ่งเส โจกาลงลายมือ เอ็น ซี เอ มาในซึกมาดัง เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ เป็นปางตึกกัน หลายปอก หลายกำอ่ะ เย้าว่าไหนอ่ะ เอาค่ะอันนี้เฮาค่ะแต่เลยหันว่าอำมาได้เป็น จุ่มลงลายมือ เอ็น ซี เอ ก็ดี อำไหลลงลายมือ เอ็น ซี เอ ก็อย่าจะขวดเจอไหนเนี่ยเนาะใกล้ไหลเปลี่ยนปังด้วยกัน ดังซึกมานอยู่เคยเคยเยอะๆเนี่ยเนาะอันนี้ก็เฮาคาแต่เลยหันว่า ซึกมานอำไว้กาขันอำไว้น้ำหนักเลย เอ็น ซี เอ เหนือจุ่มยิบกองกลางเจ้าเคอเนี่ยเนาะอันนี้ก็ พอเปลี่ยนปังตึกกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ซึกมัน เตเก็กปืนผ่าว่าซึกจุ่มยิบกองกลางเจ้าเคอ ป่นแป่นนาลิน พี่น้องแต่คาอะไรพี่น้องของเจ้าเคอเนี่ยก็เตหู้เตหันกันอยู่เผาป่นแผ่นนาลินเผาเนี่ยเนาะซึกมัน อยู่เมืองเขาว่นเข้ามาถึงเมืองเฮาอันนี้ก็เตเลยว่าเขาป้อป่น แป่นนาตีเยาค่ะ เมืองมันและเมืองใต้อันไหนอำเจอว่าอยู่จำกันเนี่ยนะอยู่ไกลเต้ๆค่ะ เขาเข้ามาในเมืองในแผ่นดินจึงแต้วค่ะก็ดีใน ซุ่มยิบกองกลางเจ้าคือกูจุ่มเนี่ยเนาะในตึกมากล่าวในว่า ซึกเจ้าคือตึกป้นแป้นนาดินเขาอยู่เนี่ยเนาะอันนี้พี่น้องแต้วค่ะและพี่น้องกูเจ้าคือ บ้วนหันเส้งหือเนี่ยเนาะข้าใจหนุ่มได้บ้วนว่าอันป้นแป้นนาดินนั่นอำเจอซุ่มยิบกองกลางเจ้าคือ ก้อยเป็นจุ่มซึกหมันก้อยเนี่ยเนาะก็ว่าอยู่เมืองมันมาฮอดถึงตีเมืองใต้ อันไหนค่ะสัมมาเนซุ่มยิบกองกลางเจ้าเคอที่อยู่ในเมืองสนอยจึงแต้วค่ะ ว่าป่นเปลี่ยนนาตีนาลินอยู่นะเนาะพอแต่เอา ล็อกไล่อันมันมันมันว่าแต่ซึกมานก็โลอยู่เมืองมานก็ค่ะอำโลขึ้นมาเมืองไต้ พอเป็นเจ้งนั้นใน การ พุดยื้อกันก็เตรียมเกิดขึ้นเย้าก็เตรียมมีค่ะอยู่วานเผาเมืองมัน อ่ำโลกว่าเมืองกันนะเนาะมันก็อยู่เมืองมันใต้ก็อยู่เมืองใต้ อันไหนเตเข้มแลบหลีเตะค่ะโลไว้โลเปลี่ยนไว้จังนั้นนะเนาะสังว่าอ่ำใครมีปังตึก อ่ำใครมี การป้นเปลี่ยนนาลินกันเนี่ยเนาะในเตเลยว่า เป็นรองหลีค่ะก็ ซึกมานเขาอ่ำยอมหับไหลแหละอ่ำใครไหว ปอกมือเมืองเขาเสมกา ปลายแถมแห้งซึกเข้ามาในเมืองสลอยจึงแต้วค่ะตั้งนำเยี่ยวก็ตั้งหลายก็ว่าเลยค่ะหันต่อถึงยามเดียวเนี่ยเนาะในที่ตอนภาปุ่นนี่ก็ ในเมืองพี่น้องย่างเขา เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ เนี่ยเนาะใกล้ๆเป็นปางตึกกันอยู่ค่อยๆเยอะๆเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมสิบสอง สองพันยี่สิบในก้อยหนังเก่าเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ที่ไรหันว่า ตับซึกพี่น้องย่างเขา เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ เนี่ยเนาะไล่ออกขอปืนเผา หาซึกมันถอนตับออกหมดๆในเจตอนผาปุ่นเมืองย่างเนี่ยเนาะ ให้ถอนออกเย้าโตหลีงามในปีสองแห่งเช้าใน ว่าไหนเนี่ยเราก็หันต่อถึงยามเดียวเขาขาดแต่เลยหันว่าซึกมัน อ่ำไปถอนซึกออกเสมกาซ้ำ เพิ่มแถมแห้งซึกเข้ามาทางโลกก่อนเนาะเมื่อหนักข้าวใจหนุ่มไหล ลามขาดการไว้บนไว้เนี่ยเนาะว่าตาเขาเตถอนออกนั่นมันหยาบค่ะ ตาเขาเต สิบแถมแห้งซึกเข้ามาแทงนั่นมันง่ายเนี่ยเนาะบนว่าเป็นจังนั้นเนี่ยเนาะเอาค่ะอันนี้ก็เขาค่ะ เปิดสิบต้อยกว่าจ้ำกันแทงเนี่ยเนาะบานล็อกลาย ปลายตึกเตเป็นกว่าทางจังหือเนี่ยเนาะในเมืองสันร้อยจึงไต้เฮาค่ะ เอาค่ะสิบสี่นะค่ะมาต้อยทางหัวข้อข่าวที่สองเนี่ยเนาะ อาร์ ซี เอส ได้ตั้งจุ่มอ้อยหลีซึกปอดห้อง เปลี่ยนปางตึกกันนั้นนำตูและสีป้ออำย้อมสีปอกเยาว่าไหน โฮเลนดิเซมเบอร์ในมา อาร์ ซี เอส ตั้งจุ่มอ้อยหลีปอดห้องเป็นปางตึกกันในเซเวงนำตู สี่ป้อตั้งหมดสี่ปอกว่าไหน เตะวันที่ห้าถึงวันที่สิบเดือนธันวาคมสิบสองสองเช้าในมา ของเสียวขึ้นจึงได้ตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส และ เอส เอส เอ ตั้งซึกตั้ง ที เอ็น เอ และตับซึกปาร์ตี้เมืองสูงจึงได้ ตับซึกจึงได้ เอส พี พี และ เอส เอส เอ เป็นปางตึกกันในเจเวงนำตูสี่ป้อ เจตอนเกียกแม่จึงได้ปอดห้องในสองภายไล่เป็นปางตึกกันสี่ปอกในเย้า เจ้าซึกอุ้มเคอผู้ขานปาก อาร์ ซี เอส เอส ลาดว่า จุ่มซึกเฮาคาตั้งซึกดัง ที เอ็น แอล เอ เลยเป็นปางตึกกันแต่เอาวันที่เจ็ด ถึงวันที่สิบในทั้งหมดยื้อกันสามปอก เมื่อวันที่ห้านั้นซ้ำอะไรเป็นปางตึกกัน ดัง เอส พี พี หนึ่งปอกอ่ะโฮมกันตั้งหมดสี่ปอกเย้าว่าไหน อาร์ ซี เอส ตั้ง ที เอ็น เอ เป็นปางตึกกันตั้งหมดสามปอกนั่นเป็นเนื้อ เจเวงน้ำตู อาร์ ซี เอ ตั้ง เอส พี ซ้ำเป็นปางตึกกันหนึ่งปอกนั่นเป็นเนื้อเจเวงสี่ปอกในเย้า เหลือนั่นในห้องการปุ่นเผา ที เอ็น แอล เอ ก็ปุ่นเผาออกไว้ซึก ที เอ็น แอล เอ ตั้ง อาร์ ซี เอส ไล่เป็นปางตึกกันในเจเวงน้ำตูสามปอก ในลิกปุ่นเผานั่นออกไว้ว่าย้อนซึก อาร์ ซี เอส ป่นแปนเข้ามาแลไล่เป็นปางตึกกันว่าไหน อิงเหนือลองเป็นปางตึกกันในเสก้นเมืองปอตอนน้ำตูไล่ปลายเพปังตึก ไล่ปลายผัดยานเฮินเยกันนะหิมสามปากก็ในเย้า เอาค่ะอันนี้ก็เขาค่ะได้มาตัว มาทัดสร้างตัวนี่เนาะ อ่าห้องการผลเผาของซึกลอยทาง ที เอ็น แอล เอ ค่ะอันนี้เขาค่ะได้เลยหันว่า ข่าวเขานั่น ออกมาโจมตีเนี่ยเนาะตับซึกซึ่งแต้วค่ะอ่าเสแดดว่าป่นแปนนาตีเขาเนี่ยเนาะอันนี้ค่ะขยันถามว่า เผอป่นแปนนาตีเผอเนี่ยเนาะอันนี้ก็ ตีหู้กันอยู่เนี่ยเนาะพี่น้องแต้วค่ะและพี่น้อง ได้และพี่น้องเจ้าโลกเขาเนี่ยก็ตีหู้กันอยู่ค่ะรัฐสารเมืองไทย อันไหนค่ะขยันถามเนี่ยเนาะยก็เผอป่นแปนนาตีเผอ เต้ๆเนี่ยเนาะข้าใจหนุ่มบ่นว่าก็นั้นป่นแปนนาตีมานั่น เป็นตับซึก ที เอ็น แอล เอ กำสื่อค่ะก็ว่า ซึก ที เอ็น แอล เอ แหล่ตั้งซึกตับซึกปาร์ตี้เมืองสูงซึ่งใต้เนี่ย เอส พี เอส เอ ไล่เข้ามาในปุ่นตี อาร์ ซี เอส กุมกำแหล่กุมทิ้งไว้ค่ะจองไกลไล่เป็นปางตึกกันเนาะอำใจว่าตับซึก อาร์ ซี เอส เข้ากับตึกยื้ออ่อนตั้งนะฮะนี่ก็ ลองตั้งแต่เปลี่ยนกว่าเจ้งนั้นเนาะปางตึกก็ ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเนี่ยเนาะข้าวตั้งสามวันนะฮะเนาะอันนี้ก็ ยามเดียวแต่ก็ปางตึกเลย เย็นลงกว่าเย้าเนี่ยเนาะก้อยกา ตับซึกจึงแล้วค่ะ อาร์ ซี เอส และดังซึกลอยดัง ที เอ็น แอล เอ ก็ตึก เข่งแข็งการซึกกันไว้อยู่ใน เจเวงนำตุจึงได้ปอดทองค่ะเอาค่ะอันนี้ก็ เฮ็ดให้พ่อแม่คนเมืองเนี่ยเนาะที่อยู่ในพื้นที่นั่นเลยออกอ่อนกันไปเพ่ปังตึก หมอกสามปากปลายเนี่ยฮะเนาะ พี่น้องแต่ค่ะกำพองแต่ก็อ่อนกันปอกขึ้นเฮินเยเย้าเนี่ยเนาะกำพองแต่ก็อ่ำไปฮัดปอกขึ้นเฮินเยเนี่ยเนาะ เอาค่ะอันนี้ก็เขาคาติแลนว่า เมืองสนายจึงแต่ค่ะมีซึกตั้งน้ำเย้าก็ตั้งหลายเนี่ยเนาะ มันนังตับซึกจึงแต่ค่ะก็มีอยู่สองหมู่สองจุ่ม อันไหนค่ะบันไดเฮาค่ะเตห่มห้อมกันเสแลอ่อนกันลืบตึกผู้เขียนออกกันนะเมืองแผ่นดินจึงแต้วคาไหลเนี่ยเนาะ อันไหนบ่นว่าเป็นร่อง ดีเนี่ยเนาะพี่น้องเจ้าก็เมืองสลายจึงแต้วคาก็ลีสังขา เจ้าเขาก็ลีมุงมองให้ตับซึกจึงแต้วคาปอดทองและปอดจาน เอ็นอานให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะแลอ่อนกันดึบตึกผู้เขียนออกกันในเมืองแผ่นดินจึงแต้วคานั่นเนี่ยเนาะจองเตเปลี่ยนมาไหลเนี่ยเนาะอันนี้ก็ คนบ้านคนเมืองเนี่ยก็เลยตั้งมุงมองเปิดถ่อมเปิดตัวอยู่เนี่ยเนาะจองเตมี วันนั้นมาถึงไหลเนี่ยเนาะอ๋อครับอันนี้ก็ เป็นตามมุงมองของพี่น้องเจ้าเคอเนี่ยที่อยู่ในเมือง จึงแต้วค่ะเนี่ยเนาะพี่น้องแต้วค่ะมาปอทองมาปอจานอำบาปอดเหลาเนี่ยเนาะก็ใครหันทับซึกจึงแต้วค่ะพร้อมหอมกันค่ะก็วันเมื่อไหน เฮาค่ะติแลนว่าลองพร้อมหอมนั้นเนี่ย มันหยาบแต่ๆค่ะ หยาบค่ะว่าสุจ้าพร้อมหอมกันได้เนี่ยอันนี้มันหยาบค่ะ แต่ตาเต เป็นปางตึกกันนั่นง่ายเต้ๆนะฮะเนาะกำกำใกล้ไหลเป็นปางตึกกันอยู่ คือเคยเยอะๆก็ว่าอะไรค่ะ เอาค่ะ อันนี้ก็ย้อนสู่ให้ปางตึกไหลเย็นลงกว่าเนี่ยเนาะในเมืองสันลอยจึงแต้วค่ะอำว่า ปอจานอำว่าปอทองเนี่ยเนาะครับพ่อแม่ พี่น้องคนเมืองค่ะไหลเฮ็ดกินเฮ็ดสวนเฮ็ดนา หากินเลี้ยงต้องห้างเผามันนะฮะเนาะเอาค่ะ อ่าก็ไม่ค้าใจหนุ่มเนี่ยก็เตมาย้อนลาดปันความไทยกว่าอิดออดเนี่ยเนาะหนึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับปนย้อนมาเนี่ยเนาะใคร ผู้ลองเหตุการณ์บ้านเมืองเฮาค่ะเป็นใบเจิ้งหือเนี่ยเนาะยามเดียวเนี่ยเนาะลองปังตึกไหลเย็นลงกว่ายาวห้าเนี่ยเนาะ เอาค่ะเอาค่ะมาถ่อมกว่าจ้อมกันเนี่ยเนาะเอาค่ะ อ่าสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ พี่น้องชาวไทยและชาวโลกครับ วันนี้มาพบกับผมจาย ยอดหนุ่ม อีกนะครับวันนี้ก็วันที่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบนะครับ ครับเวลาก็ ห้าโมงสี่สิบสี่นาทีครับ ครับวันนี้ก็จะมีข่าวเรื่องการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานจังหวัดน้ำ จังหวัด จอกแมนะครับน้ำตู่จอกแมนะครับที่ได้ มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับระหว่าง กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ อาร์ ซี เอส เอส นะครับกับกลุ่มรัฐฉานเหนือนะครับ เอส เอส พี พี แล้วก็ ที เอ็น แอล เอ นะครับการสู้รบ เกิดขึ้น วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบนะครับสามวันติดต่อกัน การสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ใน จังหวัดเจาะแมนะครับ ไล่หนีการสู้รบไปอยู่ตามวัดวาต่างๆนะครับ ประมาณสามร้อยกว่าคนนะครับ พี่น้องบางส่วนก็ไล่กลับบ้านไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลือพี่น้องอีกที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการสู้รบครับในกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็น่าเศร้าใจนะครับ ที่จริงเราน่าจะสามัคคีกันแล้วก็ร่วมกลุ่มกันนะครับ แต่อันนี้มาสู้รบกันเองนะครับ ที่เราน่าจะสู้รบนั้นน่าจะเป็นทหารพม่ามากกว่านะครับ ที่มาปกครองประเทศมาอย่างยาวนาน เป็นเวลา เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ทหารพม่ามาปกครองประเทศทำให้พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับ ได้รับความลำบากนะครับ มีการสู้รบก็มากมายนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการสู้รบระหว่างสองกลุ่มนะครับ กลุ่มไทยใหญ่และกลุ่ม ที เอ็น แอล เอ กลุ่มรัฐฉานใต้แล้วก็รัฐฉานเหนือนะครับ ครับ การสู้รบเกิดขึ้น สาม วันก็ไม่มีผู้เสียชีวิตและผู้รับบาดเจ็บนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่วันหน้าครับ สวัสดีครับ